ญาติโยมที่มาทำบุญเพื่อบำรุงกำลัง พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งตอนที่เราอดอาหารหลายๆวันจะรู้เลยว่า จะเด็กหรือหนุ่มสาวตายหมดไม่เหลือเพราะอาหารไม่มีเราจะไม่มีอายุยืนอายุเราจะสั้น นั้นถวายอาหารคือถวายให้อายุยืน ตอนที่พระอดข้าว7 วัน ก็ที่ผิวพรรณผ่องใสก็จะซูบลงดูปากก็จะซีดนะเพราะว่าอดข้าว นะแรงก็น้อยลงความสุขก็จะหายไป สมองก็จะ ปฏิภาณไหวพริบนะบางทีก็จะอาศัยอาหารจึงเกิดขึ้นปลอดเปรื่องปราดเปรื่อง นะ นั้นถวายอาหารทุกครั้งคือถวายสิ่งที่ดี5ข้อให้แก่ผู้รับอาหาร 1 อายุยืน 2 ผิวพรรณดี 3 มีความสุข นะ1มีอายุยืน 2 มีผิวพรรณดี 3 มีความสุข 4 มีกำลัง 5 ปฏิภาณไหวพริบ นั้นถวายอาหารทุกครั้งคือ5อย่างนี้จะเกิดแก่คนที่ทานอาหาร งั้นผู้ที่เป็นเจ้าภาพถวายอาหารก็เลยมีส่วน ได้อายุยืนผิวพรรณดีมีความสุขมีกำลังมีปฏิภาณมีปัญญาในโลกทิพย์คือเป็นเทวดาก็ตามหรือโลกมนุษย์ตอนเกิดเป็นคนก็ตาม เมื่อกี้โยมบอกว่า รถไม่สะอาด นะก็เลยทำให้นึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าว่าความสะอาดมีอยู่3อย่าง คือ1ประพฤติสุจริตคือทำดีทางกายเรียกว่ากายสะอาดประพฤติดีทางคำพูดเรียกว่าวาจาสะอาดประพฤติดีทางใจเรียกว่าจิตสะอาด นะซึ่งอาจจะไม่ได้อาบน้ำทั้งวันทั้งคืน7วัน7คืนก็ยังไม่เรียกว่าสกปรก เพราะว่าถ้าไม่ไปฆ่าใครถ้าไม่เอาทรัพย์ของใครถ้าไม่ไปแย่งคนรักใครเรียกว่ากายสะอาด นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความสะอาดก็เลยทำให้โลกสวรรค์เกิดขึ้นโลกมนุษย์เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดได้เสวยบุญ นี่สำหรับคนที่ประพฤติกายสะอาดวาจาสะอาด วาจาสะอาดคือไม่พูดหลอกทำลายประโยชน์ใคร ไม่พูดหลอกลวงทำลายประโยชน์ของใคร แล้วก็ไม่พูดส่อเสียดคือไม่พูดให้คนเขาแตกกันทะเลาะกันวิวาทบาดหมางกัน เรียกว่าวาจาสะอาด ไม่พูดคำหยาบคายไร้กาจให้คนฟังเจ็บช้ำน้ำใจนี่คือคำพูดสะอาด ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระพูดไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาไม่มีเหตุไม่มีผลคือพูดไปเรื่อยเปื่อยให้คนรำคาญไม่มีประโยชน์ นี่เรียกว่าวาจาสะอาดไม่พูดเรื่องนั้นแต่จะพูดเรื่องเป็นประโยชน์ นะจิตสะอาดคือไม่คิดจะเพ่งเล็งเอาทรัพย์ของใครมาเป็นของตัวเองนี่คือจิตสะอาด ไม่พยาบาทสาปแช่งให้ใครวิบัติคือจิตสะอาดเชื่อว่าบาปมีบุญมีโลกหน้ามีนรกสวรรค์มีทำดีทำชั่วมีผลแน่ความเชื่อนี้เขาเรียกว่าจิตสะอาด นะความไม่สะอาดก็คือตรงกันข้าม ชอบฆ่าชอบเอาของคนอื่น นะชอบแย่งคนรักคนอื่นชอบพูดหลอกลวงทำลายประโยชน์คนอื่น ชอบพูดให้คนเขาแตกกันทะเลาะกัน ชอบพูดหยาบคายไม่พูดจาไพเราะอ่อนหวานชอบพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ นะชอบเพ่งเล็งจะเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ชอบพยาบาท สาปแช่งคนอื่นวิบัตินะไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาปว่ามีโลกหน้าโลกสวรรค์นรกมันไม่มี ผลกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผลทำบุญไม่มีผลอันนี้เรียกว่าจิตสกปรกคือไม่สะอาด นั้นวันนี้โยมได้มาถวายกำลังถวายอายุ แก่พระสงฆ์สามเณรและคนที่รับอาหาร นั้นก็ขอให้โยมอายุยืนมีความสุขมีผิวพรรณงามมีกำลังและมีปฏิภาณ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน และเนื่องด้วยชีวิตไม่ใช่ของเราจริงๆเรายืมร่างกายมาชั่วคราวซึ่งวันหนึ่งต้อง ทิ้งคือส่งคืนแผ่นดินต้องนอนเหนืออยู่แผ่นดิน นะหมดลมหายใจก็คือร่างกายแตกดับแต่ไปแต่จิตตัวเดียว จิตไปเกิดใหม่ถ้าความอยากยังอยู่ กิเลสตัณหายังไม่หมดจะไปเกิดอีก แต่ถ้าหมดความอยากคือไม่อยากเกิดที่ไหนแล้วเบื่อแล้วพอเบื่อปุ๊บหยุดอยากก็คือนิพพาน หยุดอยากคือนิพพานพ้นวัฏสงสารเกิดแก่เจ็บตายถ้ายังอยากคือต้องเกิดอีกนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดแล้วมีบุญก็อบอุ่นใจแต่เกิดที่ไหนก็ต้องมีตายที่นั่นถ้าไม่เกิดจึงไม่ตายคือนิพพานเหนือเกิดก็เลยเหนือตายก็เรียกว่าพ้นทุกข์ทั้งหมด นั้นก็ จะทำอะไรให้โยมรีบทำตอนนี้เพราะว่ายังพูดได้เดินได้คิดอะไรได้รีบๆทำ มันจะไม่เสียใจถ้าวันหนึ่งเจ็บป่วยนอนเซลลุกไม่ขึ้นจะไม่เสียใจเพราะว่าตอนมีแรงทำดีไว้เต็มที่แล้ว ทำดีไว้เต็มที่แล้วอบอุ่นใจภูมิใจตายตอนไหนก็ไม่กลัว สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเจอคือพอจะหมดลมหายใจเนี่ยดวงตาจะเปิดหูจะเปิด หลับตาก็เห็นนั่นเองลืมตาก็เห็น คือเห็นอนาคตที่ตัวเองจะไปเกิดเห็นไฟ จิตก็ไปเกาะกลัวไฟนั่นคือจะไปเกิดในนรก ไฟไหม้นั่นคือตัวเองเห็นคนเดียว นะบางคนก็เห็นหมาวิ่งมาจะมากัดที่ตัวเองเคยพาหมาไปล่าเนื้อล่าสัตว์ อันนี้คือภาพที่จะบอกว่าจะไปเกิดที่ทุกข์หรือที่สุข บางคนก็เห็นเทวดาเห็นภาพสวยๆงามๆก็ไปเกาะภาพสวยก็จะไปเกิดที่นั่น ถ้าใครหลับตาเห็นก้อนเนื้อนั่นคือจะไปเกิดในท้องแม่จะมาเป็นมนุษย์ หลับตาละมืด จะไปเกิดในภูมิเปรตที่มืดไม่เห็นแสงเดือนแสงดาว อันนี้คือเรารู้ด้วยตนเองทุกคนจะเห็น เราอาจจะเคยเห็นคนป่วยบางคน พูดคนเดียว ไหนไปไหนมาหาใครแม่ แม่คุยกับใครเนี่ยคนมาเต็มเลยเอาเลยนั่นคือเราจะเห็นคนเดียวคนอื่นจะไม่เห็นนั่นคือใกล้จะหมดลมจะเห็นภาพบอกล่วงหน้าบางคนเห็นภาพร้ายแล้วสะดุ้งก็จะไปเกิดในที่ร้าย บางคนเห็นภาพที่ดีก็จะไปเกิดที่ดี บุคคลที่เบื่อแล้วไม่อยากเกิดคือจะหลุดพ้นคือสงบเลย นะและอีกอย่างหนึ่งคนที่ไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมเลยแต่ก่อนจะหมดลมมีคนเอาธรรมะไปให้ฟัง ยังได้ผลหมดลมปุ๊บผิวพรรณที่ดำๆโดยปกติก็ ผ่องใส จนญาติพี่น้องนึกว่าจะหายป่วยจะกลับบ้านที่จริงนั่นคือจะตายผิวพรรณผุดผ่องใสใกล้จะตายนั่นคือจะลาโลกแล้วแล้วที่พูดไม่ได้ก็จะพูดได้ที่พูดไม่ค่อยออกก็จะพูดออก เหมือนก็จะหายแล้วที่จริงนั่นคือจะลาโลก เหมือนหลวงพ่อเจ้าวาดวัดมงแยกที่หลวงพ่อคล้ายที่มรณภาพ ผิวพรรณผ่องใสยิ้มแย้มจนทุกคนบอกว่าหายแล้วจะกลับวัดแล้ววันนี้ที่ไหนได้นั่นคือมรณะอีกสักพักหนึ่งก็มรณภาพ นะคือเขาเรียกว่าตะเกียงจะหมดน้ำมันตะเกียงหมดน้ำมันมันก่อนจะดับมันจะวูบสว่างวาบแล้วมันก็ดับ พลังไฟชีวิตที่ก่อนจะดับมันจะผุดผ่องใสนี่หลายคนเนี่ยมันก็จะมีแรงขึ้นมาจะพูดจะคุยขึ้นมานั่นคือจะจากแล้ว นี่คือบางคนหรือหลายๆคน นะโยมหลายๆคนที่เจอ แล้วบางคนก็นอนอยู่ทั้งอาทิตย์ไม่พูดไม่จาลืมตาไม่ขึ้นแต่หูได้ยินเสียงอยู่พอไปเปิดธรรมะปุ๊บ เขาเสียงเข้าสู่จิต พอดับจิตปุ๊บผิวพรรณที่ดำคล้ำเขาผุดผ่องใสนี่อานิสงส์ที่ฟังเทศจนหมดลมผิวพรรณจะผ่องใสบางคนก็เหมือนกล้วยหอมบางคนก็เหมือนทาขมิ้น บางคนก็ผ่องใสนิดนึงแต่จะไม่ดำไม่คล้ำไม่ซูบไม่ซีดไม่เหมือนคนตาย อันนี้คือฟังพระธรรมคือฟังธรรมะฟังสวด ที่ คำสอนพระพุทธเจ้าหรือว่าฟังที่พระท่านเทศเรื่องที่เป็นกุศลที่ดีงาม ที่เอาคำสอนพระพุทธเจ้าไปเปิดให้ฟัง บางคนก็ลูกไปเปิดตำราอ่านให้แม่ฟังยังได้ผลอีก ผู้ชายคนหนึ่งก็พูดทางโทรศัพท์ให้แม่ให้ญาติเอาแนบหูลุงที่กำลังจะเสียเขาก็พูด ปฏิจจสมุปบาทสวด มรรคแปด 2-3 รอบ นะครึ่งชั่วโมงเขาขาดใจคนลุงลุงดำๆก็ผ่องใสขึ้นมา ชาวบ้านก็ฮือฮาว่ามีอะไรดีพูดอะไรทางโทรศัพท์ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง มีอะไรดีคือบาลีคำไทยคำบาลีคำไทยคำเป็นภาษาพระพุทธเจ้าไงเป็นคำพูดที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ คนฟังได้ผลพอจิตไปเกาะเสียงธรรมะปุ๊บ ก็เลย เคยดื่มเหล้ามาทั้งชีวิตนะโยมก่อนจะตายมันไม่ได้ดื่มแล้วมันได้ฟังเทศเลยไปสวรรค์ก่อนเลย เนี่ยคนทำดีทั้งชีวิตก่อนดับจิตถ้าโกรธปุ๊บไปนรกก่อนเพราะว่าไปจิตเสียก่อนจะหมดลม ทำบาปทั้งชีวิตแต่ก่อนดับจิตไปคิดถึงบุญมาก่อนบาปยังมาไม่ได้ นี่คือสำคัญมากนั้นโกรธใครอย่าโกรธนานเคืองใครอย่าเคืองนานเพราะผู้ที่เสียหายคือตัวเราเอง ต้องรีบสลัดความไม่ดีออกจากใจนะโยมนะ นั้นวันนี้ขออนุโมทนาโยมทุกท่านเด้ออยู่ดีมีสุขอายุยืนแข็งแรงได้ทำความดีไปทุกคนทุกแห่งเจอทุกข์เจอภัยเจอปัญหาก็มนุษย์เทวดาคอยช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เจริญทรัพย์ภายนอกภายในทุกคนนะโยมนะ อายุโทพลโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขาสทาตา สุขังโส ติคาจติอายงทัตตวา สุขันจะปฏิภาณโททีคายโยยาสวาปปัจจติติคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมัง อาเคพุทเทปัสสนานัง อนุตตเรอาเค ปัสสนานัง โคปัสเมสุเคอาเคสังเคปัสสนานัง อนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญัง อายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลัง เมธาวิอาคธรรมสมาหิโตเทวภูโต ปะโตปโมทติติภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ แห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ ชมไอ้น้อยโยมชมไอ้ ชื่ออะไรนะโยม มวลชัย มน ก็มนชัย อ๋อโยม อะไร อะไรนะ สิริชัยอยู่บ้านเดียวกันหมดบอก อ๋อ ในโยมอะไรนี่ โยมสุดใจ โยมนัชชา โยมรักษาโอ้โยมเนี่ยโยมมันตมาเห็นเอาจริงเอาจังมากนะเนี่ยตอนขนไอตอนที่ช่วยรถอ่ะเอาจริงเอาจังมากเมฆหมอกนะเธอแบบเต็มที่ไม่กลัวน้ำเปียกเลยนะไม่กลัวโคลนนะเมื่อคืน นะ ข้างหลังนี่ร้านอยู่นะโรงเรียน โยมคมกริตโอ้คมกริตโมทนาบุญเด้อสาธุ จ้ะ โยมชื่อบันทึกเป็นพยานแล้วอยู่ใน Facebook แล้วเนี่ยอยู่ในเฟซพระอธิการสุโขชื่อโยมอยู่ในนี้แหละ อ่ะเจริญพรเด้อนิมนต์พระสงฆ์ครับนิมนต์อาจารย์